สวัสดีครับร้านเบนออดิโอครับผมคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับลำโพง สิบแปด นิ้วนะครับตัวนี้เป็นลำโพงไอบ้านะครับสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น สิบแปด นิ้วเอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับแม่เหล็กอยู่ สองร้อยห้าสิบ มิลนะครับผม สองร้อยห้าสิบ มิลสองสันนะครับสองก้อนนี่ครับ เป็นลำโพงใหม่มือหนึ่งนะครับผมนะครับราคาคาโตกับอยู่ดอกละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมดอกละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ก็ มีโอกาสเอามารีวิวพอดีนะครับพอดีลูกค้าเพิ่นมาซื้อนะครับ ยี่สิบสี่ ดอกนะครับผมนะครับอันนี้เป็นดอกเก้าเพิ่นนะครับ Challenger นะครับเอามาเทิร์นนะครับนี่ครับเพิ่นมารับนะครับผมวันนี้ก็ทีมงานอ่าแอสซาวเกษตรวิสัยนะครับกับ เพื่อนๆทีมงาน เครื่องเสียงนำกันนะครับผมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมก็รอบนี้เพิ่นก็เปลี่ยนใหม่ทั้งเบิดเลยนะครับ ยี่สิบสี่ ดอกนะครับผมนะครับ ฝากติดตามผลงานนะครับผมนะครับ วิธีเครื่องเสียงแอดซาวนะครับผมเกษตรวิสัยนะครับผมกับผู้ใดอยู่ไกลหรือว่าได้ฟังได้สัมผัสกับคอมเมนต์มาบอกกันแน่นะครับผมนี่ครับรอบนี้ฤดูกาลนี้นะครับผมกับเพิ่นเปลี่ยนไม้เบิดเลยนะครับเพิ่นเปลี่ยนไม้เบิดเลยนะครับยี่สิบสี่ดอก นี่ครับดอกไอบ้านะครับผมเก่าไกลนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยวัตต์นะครับเป็น ของ บริษัทเซตโกนะครับตัวนี้นะครับจาก จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมดอกละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมสินค้าใหม่นะครับ ลำโพงตัวนี้ดังดีครับดังดีนะครับทางร้านเขาก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทุกรุ่นเลยนะครับผมมันมีหลายรุ่นนะครับมันมีหลายรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็ดอกละหาปัญหาเดี๋ยวผมให้เบิ้งทางด้านหน้า เดี๋ยวผมหงายหน้าให้เบิ้งครับโครงสร้างดีนะครับแข็งแรงมาตรฐานนะครับนี่นะครับทางหน้าก็จะเป็นลวดเย็บขอบแบบนี้นะครับลวดเย็บขอบแบบนี้นะครับ ฝาหมวกนะครับติดผ้าเขียวนะครับผมผ้าสร้างมาจากนอกนะครับผมตัวนี้นะครับฝาเขียว นี่ครับทางในก็จะเป็น ตู้แดมยึดสไปเดอร์เป็นเหล็กนะครับผมนะครับเป็นเหล็กนะครับ หนวดกุ้งพวกเนี้ย เบิ้งมาตรฐานแข็งแรงนะครับมาตรฐานแข็งแรง ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับอยู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีดอกเก่านะครับดอกลำโพงเก่าๆนะครับที่อยากเปลี่ยนอยากโลออกนะครับก็สามารถนำมาแลกตีเทิร์นได้นะครับเด้อนะครับรับแลกเปลี่ยนนะครับตีเทิร์นดอกเก่าให้นำฮะผู้ใดรับชมคลิปนี้เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้นะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ